สบายดีป่าลุงผมพบเจ้าหน่อไม้ที่เก่า หลังจากหาหน่อไม้มาแล้วป่าลุงเอ้ยก็ได้มาแกงหน่อไม้คือเก่าป่าลุง แกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยงป่าลุงเอ้ย ผักก็บ่มีมื้อนี้โอ้ผักกระถินเนาะ
ผักกระบอกไว้ไล่มาเนี่ย
สบายดีพี่น้องน้ำไหล
แกงแล้วป่าลุงเอ้ยแกงตอนเที่ยง
ไปวุ่นแม่ลูก แต่หนูห้อง
ฮ้อนนี้ป่าลุงเอ้ยแดดขนาดมื้อนี้ เขาน่ะตายเบิดเลยน้องมดใช่ป่ะเนี่ย
เอาที่เหี่ยวบ่
<laughs> โอ้ย โอ้ย สุดประเดกปะลุงเอ้ย แม่น้องมินี่ว่าสิเพิ่นมาเพิ่นว่าสิ สิอยู่กินน้ำเพิ่นก็บ่อยู่กินน้ำซ้ำ อืม หืมหยัง ตำแล้วก็เบื่อนะแม่
ตั้งแล้ว
ตำแล้วแล้วเพิ่นว่าเขาเบื่อ
โอ้หอนเด้แกจะผ่า
เอาหมูเนี่ยก่อนกินแค่น้ำมันตัวนี้
อืมใส่ใส่ไปนอนแล้วแม่นี่
ยัง
มันตันละใส่อยู่ ใส่ไปนอนท่อน
หอน
เอาไว้ลูกเอาไว้นะ เออเดี๋ยวเออละ
แกงหน่อไม้หม้อหนึ่งปะลุงเอ้ยเขาเบื่อป่ะนี่ ใส่ข้าวเบื่อ
ฮะ ถอยน้องเอาถอยให้น้องเลยไหม
เออ
เขาเบื่อปะลุง
เออเดี๋ยวนั่นแหละ
อาหารก็มาดอกนาก็มีแต่แกงหน่อไม้นะปะลุงเอ้ย อาหารหลักก็คือแกงหน่อไม้
มันแบบ นั่นนะ
หน่อไม้ก็อยากอึดปะลุงเอ้ยหน่อแหนงก็บ่มีมีมีแต่ขึ้นเหี่ยวหน่อไม้ก็ โอ้ควัน
เอาแกงหน่อไม้อันเป็นอาหารอีสานแต่ข้าว ข้าวปูข้าวหญ้าเอาสุภาแกง ข้าวอุดน้ำที่แกงหน่อไม้มันก็เลี้ยวข้าวอีก ปูหญ้าตะกี้
แป้งนัวป่ะนี่ปะลุง อืมสไลด์แสบลายปะลุงเอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินเดี๋ยวปะลุงอืมงอมาแล้วปะลุง
มา
อันนี้นะจะเป็นทอดไข่ป่ะนี่หรือตุนไข่
ตุนไข่
ตุนไข่แกงหน่อไม้ผักกะบักทินหมากเครือหมากผักผักบุ้งปะลุงไอ้กินแซ่บๆมื้อนี้ เอากินแล้วปะลุง
สบายดีปะลุง
เออเอามาทำเอาไข่เนาะคือว่า เอากินสบายดีปะลุงล่ะสบายดีปะลุง
เออฝนจะตก
ฝนตกอ้าวสบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงมาซะแกงหน่อไม้แซ่บ
อ้าวตัวเพิ่นตกปะลุงไอ้บ้านี่
เริ่มฝนตกแล้ว
เอาไปเลยนี้ ก็ไม่แทงลูก
อืม
โอ้มันจะเปียก
สบายดีปะลุงกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ นะ มาพี่
ไปเออกิน นี่เอามาทางนอกเก็บ อ่ะ
อืมไปตาแซ่บรีบไปลงกินข้าวเที่ยง
ปลาโถแกงใหม่
กินเนี่ย
โอ้ผักบงเอากิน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 
อืมแซ่บเลย
พักว่างเนาะ
อืม อืม
พักว่างบ่ค่ะ
ก็มาเที่ยวเข่ากับไปซักมากู
อืม
ไม่ยอมกินบ่แกงกินเถื่อเด้อ
อือหือ
อ่า แม่ว่าเขาเป็นว่าคนกินเผื่อบอกแกล้งกิน
ครับครับ
ต้องย่อง ต้องย่องกินได้พี่น้องเอ้ยจัง
ไข่ตุนผมลง
แกงบ่กิน
กินไข่
แกงยังได้แซ่บยังนั้น
ไข่ตุน
อืม
กินได้น้องเขา
เรื่องเขา
นี่คือของเดิม
ข้าว
เอาไปช่วยกินด้วยให้เขา อืม เขือ ใบหวานไผ่ดีกว่าต่างแล้วบุเห็นเลย กินมามาให้บ้างที่เขาอ่ะ
เด้อเด้อ ทำมาแบบพันเดียว เด้อเด้อทุกเช้า
อืม
อืมอืม ที่สุดที่หนึ่ง
พ่อ มาให้
แม่ว่านั่งกินปลาอยู่ปะลูกเอ้ย
มดอุดติดปลา
ว่าให้เขาเทียง
แกงลายอยู่บ่แกง
มาก็
อืม
ลายเด็กได้มากิน
อืม
มา
เอา แบ่งให้เหรอแบ่งให้
จะถั่วไปเร็ว
บ่ได้ถือมาแล้วมาถามเบิ่งซื่อมาส่องบ่งัว
อืม
บอกคอบ่
ยังตุ้นไข่
อืม
เออ
กินไข่มันต้องมีดไปหน่อย
อืม
ก็แดกกับโบแสะเฮ้ยแกงจ้ะ
ไปแดกซื้อเนาะ
แดกสื่อมาดื้อเฮ้ย
กินแล้วไม่ไข่ นี่ว่าแซ่บแท้
แกงมันแสะอะไรดิ
โอ้มีแต่ปูนเนาะเว้ย
อืม ไม่คน
อ่ะป้าเอา ดีแสะ
อืมแกงบ่หลาย
แกงเบอร์ร้ายเป็นไง เออ
ได้หลายอยู่บ่อยนะ
อืมกินเที่ยวบ่เนาะ
เบอร์ร้ายเป็นได้นะเข้าหาก่อน
เที่ยว
หาก็หาได้วัน ไปเล่นก็หากัน เออ
อะไรมันก็หาแกง
อืม ได้พอทุ่งสับ
อีแตะน่ะไปส่งมั่วมาแหละ
อืม เด้นี่นะว่าจะใส่ทุ่ง
สิฮุบเมื่อนอนบ้านอีกสิบ่
อืม
ดูฮุบผักเนาะ
อืม
กินปลายัง
อืม ของลุก
แกงปลาขาว
อืม
ลงอีกแล้วฝนกันเลย
ใส่ผ้าบ้าน
คนก็ตกกิน
เอาให้
ใช่ใช่
เออและป่าสิเนี่ย
ตกกับบ่แห้งพ้นกันมาขึ้น
พ่อลูกบ่
ต้นแห้งอ่ะเพราะน้ำตกต้องดีเนาะ
ตกค่อยๆอืม ปลาลงบนแล้วเรานี่
ก็พ่อปนัดแล้ว นานกินเนาะ
อืมปลาเค็มไปเลย
อืม
โอ้ยปลาเด้อ
เออ
ตบตบ
ตัวหน่อยไปปลาเค็งก็โอ้ยปลาถูก
อืม กินปลาขาวไป
เรียกแล้ว
อืมมันบีไง
ปิ้งก็จะบ่อยู่ไม่หีบ ไปไว้หัน
ไข่ตุ๋น
นั่นแล้ว
อืม เอามา มาหา อืม
แล้ว
อะไรอืมเริ่มเริ่ม ไข่ตุ๋นเนาะ คือลูกชิ้นกับทักโอชมุน ไอ้ชาลูกชิ้น
มันบีก็บอกกินแบบซับอืม
สบายดีพี่น้องกินข้าว เถียงกันได้พี่น้องหมดหมดจอมากินกันเด้อ
แซ่บแซ่บเลย
แซ่บขนาด
มาหามา
แม่แม่บ้องแม่ แม่บ้อง
นะบ่งนะ
มาหามามา
ไม่ใช่
นี่ นี่
เออเป็นยังหรอกท่านน่ะ
นายเลยแม่
ตายเหอะ เขาลูก
แซ่บรีบไปลงเลย
อืมแซ่บแซ่บ
น้องมดออกละ น้องมดออกปุดไม่ละ
แกยังได้แซ่บยังนั่นแกน้ำมัน
แม่บ่เคยว่าจะบ่แซ่บเนาะ
อืม
ขนาดงูแล้ว
อืม
โอ้ย
อืม
ลูกแหละไป
อืม
ไปไปแล้ว
ครับเอามาห้ามเขามา ขึ้นเขา
มา บวงคอย
บ่วงเนาะ
ป้านก่อนกับฝนตกห้ามมาขึ้นก็บ่ได้ไปหากันเนาะมื้อนี้
บี้เอาผมให้เลยบี้ บวง
บ่
คนตัวมาตื่นเลย
อืม
อืม
มีนังลง
หน้าบ่วงเนี่ย
อืมเอามาฮะดู ของหายลูก
เนี่ยนะ
น้องฝ
อืม
อ้าฝ
บ้านไม่เห็นที่นาไทยนี่
บ่
แซ่บ
อะไร ชิมะ
เออ เบิ่งว่าป้าอยู่นี่
ปลาข้างนอก ปลา
แม่
อื
แม่แม่งูเลยแม่
ม หืม
กิน
กิน
อืม
ดู
มันขอใส่ใส่เบิ่ง
นะ แม่
อืม
กินไหมเลย
หืม
อืม
กิน
กินโลแกงใหม่ก่อน ไปไอ้กินน้ำลูกไผ่นะ
เอาทำบ่
นี่นี่
เอาอย่างนั้นบ่
พัก แม่หลินใครนะ บีบีบี
เป็นแล้วก็เฮ้ย
ใช่
มันกินมันลูกอ่ะ
แกงมายังกินอายเลยไปลุงเลยความฮอด
โอ้ยแกนหอนเนาะ
ผมยกที่มันกินจักรยานเบิดไปเนี่ย
<laughs> แซ่บกูเถื่อนะ
แต่กระบะสิกินไปเดียวเบิด
แซ่บกูเถื่อแกงหวาน
แซ่บนี้แกงใหม่ไปเลย ขอแซ่บของมือก่อน
นั่น แซ่บอืม อืม
เจ๊ไว้บ่
อืม บ่พอเสือฮะ อืมเสือฮะวะ
บ่ บ่ บ่นะบ่
นี่ก็
บ่ กินด้วยฮะ
เออทำบอกกินบ่พอกินบ่
กิน
มันขึ้นอ่อนไปให้เบิดก่อน
เนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวไปซื้ออ่อนไปให้
บ่เจ้า พอกินนะพ่อ
อืม ทำซักกับคุณแล้วกูว่าลูก
ยังมาทำให้หน่อยบอกพี่น้องค่ะ
หิวเข่าแห้ง
ใช้ตาไล่แหละ
แม่ใช่นะ
ตาลายย้อนดีเก้
แม่ตกแหละ
มา
แม่จะไข่นี่
เจ้าหน่อไม้แซ่บกูเถื่อ
พ่อ
ขึ้นกิน ฮอนฮอน
ป้าบอกว่าจะไม่กินน้ำกับผมเมื่อกี้ครับ
ขึ้นแบ่งเมื่อเลยเด้
ประชาเท่ามาละพี่น้องเอ้ยจักหาเท่าเหรอ เท่าขนาดปิ้ง
เขาดูดน้ำ
ไทยนะบ่บ่มีบ่
เขาดูดน้ำเด้อ
แกะอะไรก็ได้
ขอ
เขาดูดจากเขาเบ้อ
รีเดียดขายได้บ่ได้
โอ้อืมโบกลูกเออ เขาดูดจากเขาเบ้อ
ไม่ใช่เท่าพุ้ยหรอกมั้ยละ
กินจุดสอง
จะยิ่งไข่แม่
ไปกรุงเทพตะกี้ <laughs> ไปกรุงเทพว่าไปเฮ็ดอัน เลาะไป เลาะไปเป็นเท่าเขา
เดี๋ยวซื้อ
ไปกรุงเทพ อยากกินหลับเท่าฮะ
ใช่ไหม
มาหลับมันเฉย
กันบอก
อืมใช่ขนาด
ใช่ไหม
กรุงเทพยังกินนั่นเท่า มันเข้ามาคอยค่ายก็
นี่
มันเป็นสระลูก
บด
มันเป็นสระ
เขาดูด เขาดูดน้องใหม่เลย
บด
อืม
เท่าบ่เรื่อง เท่าบ่เท่า ไม่เนี่ย ก็เฉียนเขา
อืม
อืมไม่
เบิดเลย
เอาเบิด
บดด้วย
อ่า ถ้าเพื่อนน้อยจะยังเบิดเลย
มาขอ ทางเลือก
หืม
ทางนี้แหละแม่
ไปหา
แม่ขอ
เออไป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 
น้ำมันไปไทย มันไปไทย
ไป
ไข่
อืม
และ และ
เออ
เธอใจเนี่ยบอก ได้แม่ ใจ
เออน้องมอสก็จะขอลาไปกินแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อป้าลุง
เอา ลาบเด้อพี่น้อง
สบายดีสบายดี
ถ้าพอกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดีแซ่บรีป้าลุงแกงใหม่
แซ่บขนาดเรื่องเกี่ยวมาก